เช็คเช็คหนึ่งสวัสดีคนเข้ามาใหม่ครับสวัสดีครับ ผมขอเช็คก่อนนะ ผมขอเช็คอันนี้ก่อนนึง ก่อนนะ ผมขอเช็คก่อนนะ เช็คหนึ่ง สวัสดีคนเข้ามาใหม่ โอเค ได้ละได้ละ โอเคได้ละ หืม นอนอะไรอยู่ฮะ อะไรคือนอนอะไรอยู่ What หึ ต้องบอกว่าทำอะไรหรือเปล่า ต้องบอกว่าทำอะไรอยู่หรือเปล่า <laughs> วาดรูปวาดรูปวันนี้ผมมาวาดรูปวาดรูป มันผิดหรือยังเนี่ย อืม อ้าว วันนี้วาดรูปครับผม จำได้ไหมใคร อ่าไอ้กล้องหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ ยังไม่นอนอีกเหรอ ทำไมไม่นอนอ่ะ อ้าว ทำไมอะทำไมถึงไม่นอน อะไรวะ อะไรคือการบอกว่าไม่รู้อะ แย่ว่ะนอนได้แล้ว ดึกแล้วดึกแล้วห้องดึกแล้ว ไปนอนไปนอน ทำไมถึงไม่นอนหึ ช่างมัน เอาตรงๆไม่มีเรื่องจะเล่าเว้ยแบบ ทะเลาะกับแฟนมา คือทะเลาะกันแล้วแบบ จริงๆว่าวันนี้จะไม่เปิด Live แล้วไงก็แบบเออไม่เปิดดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แบบ มันไม่ได้อะเราต้องจำเป็นต้องเปิดอะไม่เปิดก็ไม่มีคนดู แบบว่าเปิดดีกว่าเปิด Live วาดรูปแม่งเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เฮ้ยไม่ต้องคิดมากเว้ยมันปกติอยู่แล้วไงก็ นั่นแหละ ก็มีปัญหากันนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเขาก็คงดีขึ้นเองล่ะเขาก็คงแบบเออไอ้นั้นเองอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไอ้นั้นเองแต่แบบ คงจะดีขึ้น เขาบอกว่าเขาต้องการนอนพักผ่อนอ่ะมันก็เลยแบบโอเคเราก็ให้เขานอนไป ใช่นอนนอนพักอ่ะเขาอยากจะนอนพัก ก็เลยให้นอนไป จริงๆจะไม่เปิด Live ละแต่แบบ มันไม่ได้จริงๆก็เลยแบบมาเปิด เขาบอกคนดูแล้วว่าจะเปิดอ่ะ <chuckles> ครับขอบคุณครับ ก็เรื่อยๆมันก็ไม่อะไรมากหรอก ไม่รู้ดิบางทีเราแบบยังไงอะเราแบบ ยังไงดีวะคือแบบ เจอปัญหากับแบบอะไรแบบนี้มันก็แบบมา Live มันก็ดีไปแบบหนึ่ง ไม่ได้แย่ ใช่มันก็ไม่ได้แย่นะเอาจริง สีนี้ใช่ไหม <chuckles> เออแล้วจะว่าไปทำไมยังไม่นอนว่าแต่บอกคนอื่นว่าไม่นอน แล้วตัวเองทำไมไม่นอน อ่า ก็มันนอนไม่หลับจริงอะมันแบบ มันยังไงวะมันดิ่งอะค่อนข้างจะดิ่ง ใช่ก็เลยแบบไม่นอน ดีกว่ามันนอนไม่หลับอะ ถึงจะรู้ว่าพรุ่งนี้มีงานต้องทำก็เถอะ พรุ่งนี้ต้องไปทำงานแต่ว่าไม่นอน เยี่ยมไปเลย ใช่พรุ่งนี้ต้องไปทำงานไงแต่ว่าไม่นอน ปกติเสาร์อาทิตย์ไปทำงาน นี่สวัสดีคนอ๋อโอเคสวัสดีหยก ฉันกำลังตั้งใจวาดรูปอยู่ใจเย็นนะ ไม่นอนทำไมฉันจะไม่นอน พวกนายน่ะห้ามฉันไม่ได้หรอกนะรู้ไหม คนไหนห้ามฉันไม่ได้หรอก ฉันจะไม่นอน อะไรอ่ะ คนแบบ <laughs> อะไรไม่ใช่บ้าบอ รู้สึกว่าเปิด Live วาดรูปเราได้กระแสตอบรับค่อนข้างจะโอเคกว่าเว้ย เราไม่ใช่คนแวมไพร์แล้วเว้ย โอเค จะว่าไปว่าแต่ผมแวมไพร์แล้วพวกคุณสองคนนี่คือไม่ใช่แวมไพร์เหรอ หึ ไม่ใช่เหรอ ไม่หลับไม่นอนเลย ทั้งสองเลยอะ สองคนไม่หลับไม่นอน เราออกไปแล้วคนหนึ่ง พี่คะอาวีกันรู้ไหม <laughs> เดี๋ยวใจเย็น เห็นไหมวาดรูปอยู่ แย่วะมีคนชวนเล่นอาวีเฉยเลยอะไรวะ คนชวนเล่นอาวีเฉยเลยทำไงดี เฮ้ยเราค้างงานมันต้อง3งานเลยไม่รู้เปล่า งานวาดอะ อะไรไม่มีเพื่อนเล่น อย่างนี้ <laughs> กล้องจะไปเล่นกับเขาเหรอ ฮะหนูกล้องจะไปเล่นกับเขาเหรอลูก ใจคอจะทิ้งเราได้ลงคอโอ้อะไรอะ แต่ละคน มีแต่คนจะทิ้งเรา มีแต่คนจะทิ้งเราดูดิ ทำไมมีแต่คนจะทิ้งผม อะไรอ่ะดองคาดองขี้เกียจมากมาก นานมาดูทีเยี่ยมเลย นานมาดูทีด้วยนะ แบบทีหลังไม่ต้องมาดูอะไรแบบนี้ปะ อืม แต่ว่าเก็บรายละเอียดแล้วกัน หรือไม่ต้องเก็บวะ เก็บไปละเดี๋ยวค่อยเก็บ แก้มเป็นไร โอ้ เยี่ยม เยี่ยมเลย มันดูมั่วไงไม่รู้อะ อะไรอ่ะ วาดเทพมาสีเจ้าหก วัด คืออะไรคืออะไรเจ้าหก layer เหรอ layer เหรอ18เลยนะเว้ยเจ้าหกยังไงอะ มันอยู่ layer 6ไงตอนนี้ layer สีผิว สีลุงอ๋อ จะให้ว่าเจ้ามันขอนร่างหกมันก็เกินไป นี่ขนาดร่างสองยังวาดออกมาแบบไม่ยังใช้เวลานานอะ ร่างหกมัน คงใช้เป็นเดือนเลยมั้ง ซ้